หัวข้อต่อไปนะครับเป็นการศึกษากับเกี่ยวกับสมการเบอร์นูลีนะครับนะ ทีนี้ก่อนจะศึกษานะมาดูนะครับใน การประยุกต์ใช้สมการเบอร์นูลีอย่างเช่น แถวทะเลอันดามันนะครับ ฝั่งพม่านะครับมีแหล่งก๊าซธรรมชาติอยู่ 3 แหล่งนะครับ การส่งท่อก๊าซประเทศไทยซื้อก๊าซธรรมชาติจากฝั่งพม่านะครับ มาฝังท่อตามทะเลแล้วขึ้นภูเขามาจังหวัดกาญจนบุรีแล้วไปราชบุรี แล้วก็ส่งมายังแถว แก่งคอยแล้ว วังน้อย นะครับ มาดูชัดๆกว่านี้นะครับ ศึกษาดูชัดๆก็คือแหล่งก๊าซธรรมชาติของพม่านะจะต้องส่งผ่านท่อนะครับส่งผ่านท่อมากาญจนบุรีแล้วก็มาที่ราชบุรีเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าที่ราชบุรีนะครับและส่งมายัง แวงน้อยโรงงานไฟฟ้าแวงน้อยนะครับและส่ง ไปผลิตกระแสไฟฟ้าที่โรงงานไฟฟ้าพระนครเหนือ แล้วก็ส่งมาที่สถานีแก่งคอยแล้วก็ส่งไปที่ จังหวัดนครราชสีมานี่คือก๊าซธรรมชาติที่สั่งซื้อมาจากพม่าและยังต่อเชื่อมกับ สถานีส่งก๊าซนะครับ โรงงานไฟฟ้าที่บางปะกงนะโรงงานไฟฟ้าที่ระยอง ระบบท่อส่งก๊าซนะธรรมชาตินะซึ่งใช้หลักการ หรือใช้สมการเบอร์นูลีเนี่ยจะต่อเชื่อมกันหมด ความยาวท่อไม่ต่ำกว่า 3,000 กิโลเมตรนะครับ ทั้งหมดนี้เป็นการประยุกต์ใช้สมการเบอร์นูลี สมการเบอร์นูลีนะเกิดจาก แดเนียลเบอร์นูลีนะครับซึ่ง ศึกษาเมื่อปีค.ศ. 1738 นะปัจจุบันก็ศึกษามาแล้ว280 กว่าปีนะครับ นะ เบอร์นูลีเขาใช้ศึกษาโดยใช้หลักการของงานและพลังงานนะไหลตามท่อนะครับอย่างสมมุติว่าเนี่ยนะครับ ถ้าของไหลไหลเข้าก๊าซไหลเข้าเนี่ยจะเป็น ห้อยหนึ่งนะครับถ้าไหลออกก็เป็นห้อยสองนะครับทีนี้มันมีระดับความสูงอ้างอิงไม่เท่ากันนะอันนี้อาจจะอยู่ที่ระดับความสูงไม่เยอะนะก็อยู่ที่แถวทะเลอันนี้ระดับความสูงเยอะหน่อยก็อยู่บนภูเขานะครับ H1 H2 เป็นความสูง อันนี้มันเกี่ยวกับพลังงานนะครับพลังงานศักย์ นะของไหลไหลผ่านท่อนะครับ เราก็คิดว่า อัตราการไหลนะครับ มวล ถ้ามีของไหลเต็มท่อก็คืออัตราการไหลก็คือ มวลไหลเข้าเท่ากับ มวลไหลออกนะครับทีนี้เราพิจารณานะครับ ปริมาตรที่ไหลเข้า V1 เนี่ย V1 เนี่ยก็เกิดจากพื้นที่หน้าตัด คูณกับระยะทาง V ระยะทางก็คือ V1 คูณ T นี่ก็คือระยะทาง A1 คูณ V1 คูณพื้นเวลาเนี่ยก็เป็นปริมาตรนะปริมาตร อันนี้ไหลเข้านะ อันนี้ทำนองในการปริมาตรไหลออกก็เหมือนกันนะฮะ ของไหลเนี่ยที่ตำแหน่งไหลเข้าเนี่ย มันมีหลักอยู่ว่านะครับนะมีหลักอยู่ว่านะครับ ความดันของของไหลจะไม่เท่ากันนะ ซึ่งมันมีระดับอ้างอิงไม่เท่ากัน นะถ้าของไหลที่ ไหลเร็วนะความดันจะต่ำถ้า ของไหลไหลช้า ความดันจะสูงนี่หลักของ แดเนียลหรือหลักของเบอร์นูลีจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ พิจารณา งานและพลังงานณตำแหน่งที่1นะครับในตำแหน่งนี้ตำแหน่งที่ ของไหลไหลเข้าเนี่ย จากนิยาม ความดันเท่ากับแรงหารด้วยความดันเท่ากับ แรงหารด้วยพื้นที่เพราะฉะนั้นแรงก็คือเอาความดันคูณกับพื้นที่นะครับ นะเพราะงานเท่ากับแรงคูณระยะทางระยะทางก็คือช่วงนี้ V คูณเดลต้า T อันนี้เป็นงานในตำแหน่งที่1นะครับส่วนพลังงานก็ในที่นี้ก็เป็นพลังงานศักย์ พลังงานศักย์มีความสูง H1 ระดับเอง ขณะของไหลมันเคลื่อนที่ไปนะก็จะมีพลังงานจลน์ พลังงานจลน์ณตำแหน่งที่1ว่าตำแหน่งที่1มีทั้งพลังงานจลน์และมีพลังงานศักย์แล้วมีทั้งงานที่ทำให้ของไหลมันเคลื่อนที่ ทำนองเดียวกันนะตำแหน่งที่2ก็จะมีงานนะงานเวลามันไหลไปก็จะมี แรงดันนะทำให้ของไหลมันเคลื่อนที่ก็จะมีงานนะครับงานณตำแหน่งที่2พลังงานศักย์ณตำแหน่งที่2ก็คือ mgh นะครับขณะที่ตำแหน่งที่2ของไหลมันเคลื่อนที่ไปก็จะมีพลังงานจลน์พลังงานจลน์ก็คือ 12 mv กำลัง2นะครับ ทีนี้ ในทฤษฎีของงานนะครับงานมีค่าเท่ากับผลต่างพลังงาน งานที่ทำให้ของไหลมันเคลื่อนที่ไปนะครับแล้วก็ผลต่างพลังงานก็เอาพลังงานตำแหน่งที่2ตั้งลบด้วยพลังงานณตำแหน่งที่1ก็แทนค่าไป แทนค่าตามทฤษฎีนะครับ ก็แทนค่า W ไปแล้วก็แทนค่า เอาแทนค่าพลังงานนะ พลังงาน ก็ตำแหน่งที่ 2 ลบด้วยพลังงานณตำแหน่งที่1นะอันนี้เราก็จะวิเคราะห์สูตรได้ แบบนี้นะครับ งานมีค่าเท่ากับผลต่างพลังงานนะไอ้เทอม A ห้อย1คูณ V คูณเวลาเนี่ยนะเทอมอย่างเงี้ย มันก็คือความหมายคือปริมาตรนะแต่ว่าเราจะเขียนปริมาตรอยู่ในรูปของ ความมวลหารด้วยความหนาแน่นนะครับ เนื่องจากปริมาตรไหลเข้าเท่ากับปริมาตรไหลออกก็ที่แทนห้อย1ห้อย2เนี่ยก็จะแทนตัว v ตัวเดียวกันนะก็จะแทนด้วยมวล หารด้วยความหนาแน่น ก็เอามาแทนจากสมการด้านบนนี้นะครับ เราก็จะแทนมวล หารด้วยความหนาแน่น อันนี้เราจะจัดรูปใหม่โดยการนำ ความหนาแน่นคูณส่วน m เนี่ยคูณตลอดนะทั้งซ้ายและขวา พอคูณตลอดทั้งซ้ายและขวาเราก็จะได้ p 2ลบ p 1เท่ากับสมการนี้นะครับแล้วก็จัดรูปใหม่ แต่ว่าจัดรูปใหม่เราจะได้ว่า ในช่วงก็คือจัดรูปใหม่หมายถึงว่าเอาไอ้ที่ห้อยหนึ่งมาไว้ฝั่งเดียวกันนะห้อยสองไปฝั่งเดียวกัน เราจะได้ว่าความดันนะ ตำแหน่งที่1บวกกับ 1 2 โล v 1ของ2เนี่ย บวกโล GH 1เนี่ยมีค่าเท่ากับ ความดันณตำแหน่งที่2บวก 1 2 โล v 2ของ2บวกโล GH 2นะครับไอ้เทอมนี้นะครับ มันก็คือพลังงานจลน์ต่อปริมาตรนะครับ อันนี้ก็พลังงานศักย์ต่อปริมาตรเพราะฉะนั้นสรุปได้ว่า กฎของ สรุปได้ว่านะครับสมการของเบอร์นูลีผลรวมของความดันนะบวกกับพลังงานจลน์ต่อปริมาตรบวกกับพลังงานศักย์ต่อปริมาตร จุดที่1มีค่าเท่ากับจุดที่2นะหรือ ทุกๆจุดอ่ะมันจะมีค่าคงที่ เขียนใหม่ได้ว่านะครับ ความดันบวกกับพลังงาน จลน์ต่อปริมาตรบวกกับพลังงานศักย์ต่อปริมาตรมีค่าคงที่เสมอ สมการ 6.12 หรือสมการ 6.11 เนี่ยเราเรียกว่าสมการเบอร์นูลีหน้าตาของเบอร์นูลีก็รูปร่างแบบนี้นะครับ เป็นภาพวาด ตัวอย่างที่ 6.5 นะครับ มีน้ำไหลเข้าท่อ ด้วยอัตราการไหลนะครับ8ลูกบาศก์เมตรต่อนาที นะครับอย่าลืมว่าตรงนี้ยังไม่เป็นหน่วย SI นะครับต้องทำเป็นลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีก็ต้องหารด้วยเอา8หารด้วย60นะ ไหลไปเข้าไปท่อนะครับน้ำก็จะมีความหนาแน่น ก็คือเลข 1,000 นะครับอันนี้ ท่อ 2 ท่อเนี่ยมันมีความสูงต่างกันนะครับ H2 ลบด้วย H1 60 เซน60 เซนอย่าลืมทำเป็นเมตรนะครับ 0.6 นะครับ นี้ ก็บอกว่าความดันไอ้ท่อบนนะ ที่ตำแหน่ง ท่อบนนะมีความดัน 10 กำลัง 5 นิวตันต่อตารางเมตร โดยเขาบอก ขนาดท่อมานะครับขนาดท่อเล็กเนี่ย15 เซน15 เซน เส้นผ่าศูนย์กลางท่อนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางท่อ15 เซน ส่วนท่อใหญ่เส้นผ่าศูนย์กลางท่อ 30 เซนนะ บอกเส้นผ่าศูนย์กลางมาเราจะหาพื้นที่หน้าตัดท่อได้นะ พื้นที่หน้าตัดท่อนะ เมื่อทราบเส้นผ่าศูนย์กลางท่อนะครับเราก็จะหาพื้นที่หน้าตัดท่อ A1 ตรงนี้ได้ A2 ตรงนี้ได้นะครับ ถ้าเป็น พื้นที่ก็คือ พาย r กำลังสองหรือพายส่วน 4 เส้นผ่าศูนย์กลางกำลังสองนะครับนะ ทีนี้ สมการแห่งความต่อเนื่อง อัตราการไหลครับของน้ำไหลเข้าเท่ากับน้ำไหลออกนะเพราะเราก็หาอัตราการไหลนะครับโดยใช้สมการแห่งความต่อเนื่อง A1 V1 มีค่าเท่ากับ A2 V2 ซึ่งอัตราการไหลบอกมาแล้ว8ลูกบาศก์เมตรต่อนาทีนี่คืออัตราการไหล วัด แทนพื้นที่ไปนะครับแทนพื้นที่ไป เมื่อแทนพื้นที่ไปแล้ว ก็จะคำนวณหา V1 ได้นะครับ V1 ก็คือ ได้เท่ากับ 7.545 เมตรต่อวินาทีแล้วทำนองเดียวกันก็คำนวณหา V2 ได้นะ V2 คำนวณได้เท่ากับ 1.886 เมตรต่อวินาที เราจะเห็นว่านะครับ ท่อเล็กเนี่ยอัตราการไหล มากกว่าท่อใหญ่นะครับท่อใหญ่ นะโจทย์เขาต้องการหาความดันตรงท่อเล็กนะครับท่อเล็กนะ ก็ต้องใช้สมการเบอร์นูลีนะครับสมการเบอร์นูลีก็ลอกสูตรมาเลยนะครับลอกสูตรมาเลยให้หาความดันที่ท่อเล็กคือความดัน P1 นะแล้วก็ย้ายข้างนะครับย้ายข้างส่วนที่ โร GH1 ไปไว้ฝั่งขวาเป็นลบนะย้ายข้างเทอมนี้นะครับเทอมพลังงานจลน์ต่อ ปริมาตรเนี่ยไปฝั่งขวาก็เป็นลบพอย้ายเป็นได้เป็นแบบนี้แล้วครับที่เหลือก็แทนค่าหา พอย้ายไปแล้วก็แทนค่านะครับเมื่อแทนค่าในสูตรนี้ก็คือ P2 บอกมาแล้ว10กำลัง5ความหนาแน่นของน้ำก็คือ 1,000 นะความเร็ว ความเร็ว v2 ยกกำลังสองลบด้วยความเร็ว v1 ยกกำลังสองนะครับ แล้วก็บวกกับเทอม rho gh และคูณกับผลต่างของ ความสูง h2 ลบ h1 นะครับ กดเครื่องคำนวณให้ถูกต้อง เราจะได้ความดันนะครับ ของ ท่อล่างเนี่ย 7.337 คูณ 10กำลัง4นิวตันต่อตารางเมตร เราจะเห็นว่า ของไหลถ้าความเร็วสูงนะครับ ความดันมันจะต่ำนะ ความดันจะต่ำ อันนี้อยู่ในระดับ 10กำลัง ความดันจะต่ำส่วนของไหลถ้ามันไหลช้าเนี่ยความดันจะสูงความดันจะสูงนี่คือ 10กำลัง5 10กำลัง5นี่คืออยู่ใน หลักแสนนะ100,000อันนี้ยังไม่ถึง100,000นะครับ สรุปนะของไหล ถ้าความเร็วสูงความดันมันจะต่ำนะครับ ถ้าของไหลความเร็วต่ำ ความดันจะสูงกว่า สรุปได้อย่างนี้นะครับ